สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map SkyFall Battle of Fallen นะครับ คลิปนี้ผมก็จะใช้ ID ไก่กุ๊กกุ๊กนะครับ เพื่อเข้ามาเช็คเวอร์ชันล่าสุดนะครับว่าถ้าเราเล่นใหม่ จะได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ ก็หนึ่งเลยครับนี่ได้อาวุธครับนี่กดที่ครับ ก็จะได้อาวุธดาบมานะครับนี่กดใช้กันเนี่ยนี่ครับตัวนี้ครับนี่อาวุธนี้นะครับ ดาบเป็นลำแสงที่แบบปล่อยไปไกลมากครับเป็นแบบแนวตั้งฉากครับเนี่ยคลื่นดาบ เราก็จะได้มาได้เพชรมา 15,000 นะครับจากนั้นก็จะถ้า ID แรกๆนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าแมปนะครับ ให้สังเกตคำอธิบายแมปนะครับ จะมีโค้ดอยู่ โค้ดก็คือ เดี๋ยวผมลองเติมก่อนนะครับ Skyfall ได้ไหมแล้วก็กดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้มา 5,000 จาก 15,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ได้มา 20,000 เพชรแล้วครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมนึกก่อน คือไม่ได้กดเช็คดูครับอ๋อ Sunfall 25,000 แล้วครับ ต่อไปก็ Nightfall ครับ NIGHTFALL ได้มา 30,000 แล้วครับ นี่รวมโค้ดนี่ครับ จากที่เริ่มแรกนะครับ คราวนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาถ้าอยากได้ตัวไหนนะครับแบบนี้ให้กดตรงรูปบ้านนะครับ นี่รูปเหมือนร้านค้าครับนี่แล้วก็เลื่อนดูครับ โอ้ไม่ใช่ กดกระเป๋าครับ พูดผิด นี่ครับ ถ้าอยากได้ Titan Speakerman นะครับ 5,000 ใช้เพชร 5,000 นะครับ ก็ซื้อได้ตัวนี้สุ่มนะครับ cooldown 1 ชั่วโมง แล้วก็มี Titan Cameraman นะครับ ใช้เพชร 10,000 Titan TV Man ใช้เพชร 10,000 แล้วก็ SkibidiToilet ตัวธรรมดาครับ เวอร์ชั่นหน้าตัวเองใช้ 10,000 นะครับ อยากได้อันไหนงบ 30,000 เลือกอันนั้นก่อนครับ นี่ครับสำหรับคนผู้เล่นใหม่นะครับ การหาเพชรก็คือ เราลงไปต่อสู้เราก็ได้เพชรนะครับ ถ้าแบบฆ่าเยอะๆทำ damage เยอะๆครับ แล้วก็การขอพรนะครับ ขอพรตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วเราก็มากดขอพรนี่ครับ ขอพรเพชรตรงนี้นะครับจะสุ่มให้ตั้งแต่1,000ถึง10,000นะครับ ผมได้เยอะสุดคือ 9,000 นะครับ ID หลักนะ ID หลักนะ กระโดดขึ้นไปสิ นี่ครับมา คราวนี้ผมก็จะ ใช้เพชรซื้อเลยครับจะลองสุ่มสักอันดีไหม ไหน มีอะไรให้มั่งโอ้ไม่มี Titan Camera ไม่มีพวกทีมไททันดังนั้นก็จะไม่สุ่มครับ ตรงนี้จะ cooldown 1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้คือมันจะ random เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับหรือบางทีมันก็อาจจะซ้ำก็ได้นะครับก็ให้มาสังเกตเอานะครับถ้าใครอยากได้ Titan Speakerman เวอร์ชันติดเชื้อก็มาลุ้นเอาตรงนี้นะครับสุ่มเอาหรือถ้าใครรีบ ก็กดซื้อเอาได้ครับนี่มีขายอยู่ครับนี่299ใครรีบนี่แล้วก็บอส G-Man นะครับ499อ่ะ มา ผมไม่มีให้สุ่มนะครับดังนั้นก็มีงบ 32,000 ก็ ซื้อนี่แหละเอาตัวไหนดี เอา Titan Camera แล้วกันครับ นี่ครับใช้งบไป10,000แล้วผมก็ใช้งบที่เหลืออีก ในการตีบวกครับ นี่นะครับ ปึ๊บดูซิจะได้ออฟอะไรบ้างนะครับ ตึง ตึง ตึงเดี๋ยวผมเช็คเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียงเกมมันดังอ่ะ ตึง AG 20% ตึง โอ้ Titan TV Man ตึม นี่นะครับพวก 10% ก็จะบวกประมาณนี้ครับเห็นไหมเห็นเลข10ไหม ต่อครับ damage 10% เหลืองบ 12,000 เดี๋ยวเอาให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันเป็น ID ไก่นะครับอันนี้คือมาสาธิตให้ดูนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามาเล่นแรกๆนะครับปึ๊บ เหลือตีได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่าได้แดงครับ เฮ้ยเอา15ก็พออะ ได้ damage 15% แล้วนะครับ ต่อไปก็ map นี้นะครับ เป็น map PVP นะครับมันก็จะ เอาทำไมกดไม่ได้อ๋อไปพิมพ์นั้น อ๋อเดี๋ยวผมกดไม่ได้แล้วโอ้ย ได้แล้วครับ แบบนี้เป็น map PVP นะครับก็จะ มีความ <laughs> เขาเรียกเลยล่ะ ถ้าใครมาเล่นแบบนี้ก็อย่าหัวร้อนนะครับมันเป็น map ค่อนข้างที่จะ hardcore พอสมควรนะครับเป็น map PVP ผู้เล่นตีกับผู้เล่นนะครับ ดังนั้น ใครที่เจอใครที่เข้าลงไปก็ ทำใจให้สบายนะครับไม่ต้องหัวร้อนนะครับ ส่วนผมเนี่ยมันก็มีหัวร้อนบ้างนะครับแต่แบบผมเล่นมาบ่อยครับพวก map PVP ทั้ง map จริงจัง gaming สมัยก่อนหรือถึงปัจจุบันผมจะเล่นมาเยอะไงครับมันก็ เขาเรียกว่าถึงจุดอิ่มตัวครับก็ไม่ค่อยจะหัวร้อนเท่าไหร่นะ นี่แหละมาก็ อธิบายให้สำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามาครับมันก็จะ map มันก็ค่อนข้างที่จะเดือดครับ ก็ไม่อยากให้หัวร้อนนะครับเล่นให้มีความสุขนะครับ <laughs> อ่ะมาต่อครับเดี๋ยวผมจะพอเราแบบตีออฟอ๋อ มันมีอาชีพครับเดี๋ยวตอนนี้กลางวันใช่ไหม งบพอไหมงบไม่พอโอ้ยลืม งั้น ผมจะทำ warrior ให้ดูก่อนนะครับ warrior ก็คือนี่ อาชีพมีตรงนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆละ ตรงนี้นะครับ เอา mana ครับเป็นวิสาครับ เราก็ไปอยู่ใกล้มันครับรอให้เป็นตั้งสมาธิ นั่งสิ ถ้าใครจะเอา mana ก็กด E ครับนี่ได้แล้วครับนี่มัน mana เพิ่มมา120ครับ ส่วนผม จะเอา mana หรือจะเอาเลือดดีกว่าเพราะว่า ลงไปน่าจะโดนตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับตับตับตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เอาเลือดก่อน ส่วนอันนี้นะครับให้ไปคุย ให้ไปโดดลงไปนะครับคุยก่อนก็ได้ มันจะบอกว่าขี้ขาดนี่ก็โดดลงไปครับพึบนี่ได้เลือด120แล้วครับ ส่วนไออาชีพซามูไรด้านซ้ายนะครับจะต้องมีดาบ คล้ายดาบคันตนะนะครับแล้วไปคุย ก็จะได้ครับแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคือต้องเป็นรองคืนนะครับเป็นอาชีพนินจาต้องใช้กรงเล็บครับ แล้วกด skill แล้วไปคุยครับก็จะได้ AGI มาครับเพิ่มวิ่งไวมาครับเป็นรูปรองเท้าจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้ผมเป็น warrior นะครับเพิ่มเลือดมา ต่อไปก็เดี๋ยวจะพาลงไปดูในสนามรบนะครับ map นี้คือตก map ตาย โดนฆ่าตาย นี่นะครับประมาณนี้เริ่มแล้วครับ เทคนิคก็คือนะครับกดอาวุธนี่ครับ 15% โอเคอยู่ไป แปลงร่างแปลงร่างคือไม่ให้มันเสีย cooldown และเสีย mana นะครับเฮ้ยเห็นขวดแดง ขวดแดงในที่นี้คือแปลงเป็นไอ้นี้นะครับ แปลงเป็นเฮ้ย เผาซะเลยเผาได้ไหมเนี่ย เผา เอา อุ้ย เออ อ้ว บวกเลยครับบวกไม่ไหว แดนหลบเอ้ยไม่ได้ คือขวดแดงจะทำให้เราเป็นซูเปอร์ไททันครับ แล้วก็จังหวะ dash นะครับช่วง dash เราเนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับดังนั้นก็อยากให้คนที่เข้ามาเล่น dash หลบด้วยครับ เผา ตูด โดนไหมนะแดดหลบอุ้ย แดดหลบเอ้ยแดดไปโดนเขา หลบ เฮ้ยเดี๋ยวโดนทุบขอทุบก่อนเลย เผา เผาเรียบร้อยครับนี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับ Titan Cameraman นี่ครับ skill ก็จะมียิงธรรมดากับเผานะครับ ถ้าไปใกล้แบบนี้ครับ เรากดแปลงร่าง ใครที่อยู่วง skill ก็จะโดนทุบลอยครับ ลบลบลบ แล้วก็เผารอครับนี่แบบนี้ครับ Titan Cameraman เป็นตัวสายบูนะครับยิงธรรมดาก็ได้เหมือนกันครับ เผาครับแบบนี้ครับเอ้ยโดนเผา ทุบไปก่อน อุ้ยรีบ dash ออกมา ถ้าเรา dash ออกมามันก็จะเป็นอมตะครับ เฮ้ยลบลบ พิวลบพิวลบ พิวลบพิวลบนี่ครับ ดังนั้นก็ต้อง dash ด้วยนะครับ โอ้ยตก นี่ครับถ้าตก map ก็จะตายทันที แล้วก็แปลงร่างต่อครับ Titan Cameraman ก็จะมีทุบแล้วก็ยิงธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าไปแปลงร่างใกล้ๆก็จะ ทุบนะครับใครที่อยู่วง skill ก็จะกระเด็นออกไปนะครับ นี่เผาเผาเออ โอ้ แดนลบ เผา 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 ลงไปตามไม่เผาแล้วกลับขึ้นไงนี่เผา เอาเผาเฮ้ยโอ้โห โอ้ยเขาเป็นจิตใจนักฆ่าจริง ถึงก็ตามลงไปได้ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ล็อกยู112 ID ไก่ที่สาธิตให้ดูนะครับ ว่า ถ้าเราเข้าไปแรกๆเราได้อะไรบ้างครับ งบ 30,000 ก็ สามารถชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ